พาป๊าป๊ามาเดินเยาวราชนะคะ วันนี้เรามาเยือนเยาวราชนะคะเพื่อนๆพาป๊าป๊ามาทานหูฉลามเยาวราชค่ะ ตั้มอยู่ใกล้ๆกันเลยลูก เดี๋ยวไปหน่อยเดี๋ยวไปหน่อยแป๊บนึง ของที่ภัตตาคาร หูฉลามชัยนาทาวน์ อันนี้เป็นหูฉลามค่ะ เราเอาไซส์กลางมานะคะนี่ ไซส์กลางก็ห้าร้อยไซส์ใหญ่พันหนึ่ง เรามารอโรตีใส่ไข่ที่ เยาวราชนะคะเนี่ยโอ้ยของขายเยอะมากของกินเต็มไปหมดเลย ดูดิของโปรดนะคะ โรตีที่ชัยนาทาวน์ค่ะ โรตีที่เยาวราชนะคะนี่ใส่ไข่รอโรตีอยู่ค่ะ โอ้โหคนเยอะมากค่ะเยาวราช นู่น